กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมคลิปนี้มีคนขอมาหลายคลิปเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่ต่อขอดูพ่อโลกขาวหน่อยนะครับผมนะเน่นะครับผมผมรอตู้เขา rerun นะเออผมรู้ว่าเขาจะ rerun ก็เลยมาทำหลังจากตู้ที่เขา rerun นั่นเองนะฮะแล้วก็สีมันแบบยังไม่สวยนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ไงโอ้โห แบบ สีมันเฟี้ยวจริงๆบางคนบอกสีนี้มันดูไม่สวยแล้วพี่อุ้ยแต่พี่ว่าแบบมันมันก็ดูเท่ดีนะเป็นสีแบบฟ้านะครับผมสีฟ้านี่หมายถึงความเรียบหรูนะครับผมสีแดงหมายถึงแบบความเรียกว่าความร้อนแรงใช่ไหมแต่สีนี้มันคือความเรียบหรู high-end เหมือนช่อง Artornative นี่เองนะ นะครับผมแต่คลิปนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วก็เดี๋ยวมาบอกแนวทางกันนะครับผมแต่คลิปนี้มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการคือเว็บซอมบี้รับเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทลุ้นรับไอดีมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมวิธีการเข้าง่ายมากๆเลยนะครับผมเข้าไปที่ Fanpage ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับผมนะเข้าไปที่แนะนำตัวนะครับผมนะก็จะมี เว็บไซต์ขึ้นมานะครับผมตามคลิปเลยนะก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเล่นดูนะแล้วก็มาพร้อมกับเซตเหรียญที่ผมใช้ผมชอบเซตนี้มากนะครับผมยก cooldown skill หนึ่งหนักมากนะก็คือมีคิงนะครับผมนี่แล้วก็มีเรื่องของแบ็กมาเรียด้วยนะครับยก cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ทำไมผมต้องใส่เซตหกล่องนภาด้วยนะครับเพราะว่าผมจะใช้ในส่วนของย่น stun นะพอเราใส่ย่น stun เข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่า ยี่สิบ ก็ได้นะจะทำให้หนวดขาวไม่ติด stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ยังโดน damage นะก็ปกติเราหลบโรเจอร์ไม่ค่อยได้ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ไม่ติด stun ให้ให้ขัด skill เราอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะเราสามารถ skill สวนได้นะครับผมแต่ว่าต้องนอกธงนะครับเออนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกสิ่งสำคัญนะรู้เออยุคหนวดขาวยุคนี้นะครับผมเพื่อนๆบอกว่ามันกากมันเล่นยากนะครับผมจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจว่าหนวดขาวไม่ใช่สายโล่ตัวหลักนะครับไม่ใช่ตัวแท้งนะครับผมเออตัวแท้งมันคือเอสเน็กครับถ้าเกิดในเออเขาเรียกว่าในทีมเราเนี่ยมีหนวดขาวเป็นโล่รองนะครับผมโล่รองเผื่อๆแม่งดีกว่านี้ไก่นะเออดีกว่านี้ไก่ตรงไหนครับผมเพราะว่าเขาสามารถกันธงระยะไกลได้คุณต้องเอาจุดแข็งมาคุยกันนะถ้าเอาจุดอ่อนมาคุยว่ามันแพ้โรเจอร์มันเดินมันหนุนมันนี่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะเราต้องดึงจุดแข็งมาไม่งั้นคุณจะไม่สามารถดึงศักยภาพเขาออกมาได้ step ที่ผมเล่นนะครับผมก็คือผมจะเป็นโล่แถวสองเว้ยเออเอาแถวสองอีกแล้วเหรอพี่ก็มันต้องโล่แถวสองครับเพราะมันกันระยะไกลครับมันดึงเอาว่าต้องมีสายวิ่งนะฮะแล้วก็มีสายโล่หลักถ้ามีสเน็กด้วยนะครับผมแล้วก็มีโรเจอร์มีแชงอะไรเงี้ยเอาไว้กันนะครับผมเอาไว้ดึงธงให้เราพอดึงธงเสร็จเราก็ skill สองช่วยนะก็คือ skill นี่ครับผมแยกหินขึ้นมานะทีนี้หนวดขาวยังมีความสามารถที่เก่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเวลาเขาโดนระยะประชิดนะครับเขาจะมี skill ไม่สน def ครับเออทำไม skill นี้ต้องไม่สน def ด้วยพี่ก็เพราะว่ามันโดนตีเข้าประชิดไงมันเป็นตัวละครที่เล่นต้องเล่นระยะไกลนะฮะแต่ว่าพอเราเล่นระยะประชิดเนี่ยมันเลยมี skill ที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับผมโอ้โหเป็นไงผมพูดขนาดนี้คือแบบมันเหมือนจะเก่งใช่ไหมมันเก่งนะมันเก่งแต่ว่าคุณต้องรู้ตำแหน่งหน้าที่ position มันนะครับผมมันไม่ได้กากนะครับบางคนบอกมันกากกากกากมันไม่ใช่ฮะมันเล่นได้นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้พลิ้วทุกแมตช์หรอกบางแมตช์เจอโรเจอร์สามตัวก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอันนี้เราเข้าใจได้นะเราเข้าใจได้นะครับแต่บอกเลยว่าถ้าเขาเป็นสายโล่รองนะครับสายโล่หลักเป็นเอสเเนี่ยผมว่ามันเก่งมากๆนะประมาณนี้สิ่งที่ผมจะเสริมเข้าไปในคลิปนี้นะครับผมนั่นคือแท็กเจ็ดเทพฮะเวลาตีติดสั่นนะครับผมก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดติดนานนะติดนานขนาดที่ว่าอย่างเอ่อล็อบรุจินะครับผมยังติดสั่นอ่ะคือปกติเราจิติดสั่นปุ๊บมันหายเลยถูกไหมอันนี้คือแบบมันติดแล้วมันยังค้างอยู่ทำให้เราสามารถตีเด้งเลือด skill ได้นะครับผมแต่โรเจอร์อาจจะยากหน่อยโรเจอร์ต้องตีนอกธงนั่นเองนะนี่ก็จะใช้ประมาณห้า tag เลยเดี๋ยวได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับผมแล้วก็ใครหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับชี้เป้าให้กับเฟซวัยรุ่นดูไบนั่นเองครับผมเพิ่งเติมไปนะเติมถูกจริงเงินเหลือใช้เลยทีเดียวนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เอาละครับมาเก็บแรกกันเลยนะครับผมมีคนขอมานะสำหรับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมทีมนู้นมีคนไม่อ่านไลน์กลุ่มด้วยนะฮะแม่หน้าดุมาเลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมดีเลยมาแจกซะหน่อยยึดชเมนบอกเลยว่าเปลี่ยน skin มาเก่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึกขึ้นเออนะเพื่อนบอกจริงเหรอพี่มันถึกขึ้นจริงเหรอเดี๋ยวผมซื้อแล้วมันไม่ถึกนะพี่ผมรายงานช่องพี่นะเออนะครับผมอย่ารายงานเลยพี่ <laughs> ยังไม่ถึง สามหมื่น sub ฝากกด subscribe กันด้วยนะฮะเห็นไหมเล่นแถวสองนะยารบโมโดนะเออชื่อท่ามันอ่านประมาณนี้มั้งอืมเนี่ยดอนแม่นๆหน่อยนะครับตัวมันเก่งนะตัวมันเก่งเห็นไหมแชงได้หมดแต่ละมันไม่ใช่ธงเราเราถอยกันพยายามอยู่ในธงเกตโอ้โหถุยนะครับผมนะธงเดินมาเสียอีกเฮ้ยแกผมพยายามจะตีสองจังหวะคุณสังเกตไหมตีสองจังหวะนะครับมันจะได้เราจะได้ถึกด้วยนะเราจะได้ถึกเราจะได้ไม่ตายนะครับผมนี่ดึงเองนักเลงพอเว้ยดึงเองนักเลงพอนะช่วงแรก support ผมหน่อยนะผมไม่มีธงนะช่วงแรกยึดเลยยึดไปเลยเพื่อนตรงกลางยึดเสร็จแล้วก็ตามด้วย skill สอง support เพื่อนนะครับทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะเห็นไหมอืมง่ายๆเลยนะครับผมง่ายๆนะเติมเกตไปก่อนนี่กะมาเว้ยไม่ได้เว้ยอืมวัดเดย์ไอ้หนุ่ม แล้วก็แหวกอากาศสึนามิเข้าใจว่าเออแล้วผมก็ตีสองจังหวะนะคุณสังเกตไหมอืมเนี่ยครับผมตีสองจังหวะเพื่อให้มันลดอ่าเขาเรียกว่า damage ด้วยนะให้มันตีเราเบาลงนะครับผมแหวกอากาศสึนามิเห็นไหมโคตรแรงเลยดอกสี่พันคุณดูดิแรงจริงแรงจริงนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่กลัวใครเลยนะยกเว้นเอ่อพายุเฮอริเคนนะครับผมนะพาย <laughs> พายุนะโหแรงจริงนี่มา skill สอง support ไปนะเล่นตามผมได้เลยนะสำหรับใครที่แบบว่า ไม่มั่นใจในตัวนี้นะครับผมนะแต่ว่าจะต้องมีแนวหน้าหนักๆนะครับอย่างเงี้ยตอนนี้เขามีคนไปบวกให้เรานะครับผมอืมอ่าอย่างนี้ปล่อยผมปล่อยนะเพราะว่าเสียธงไปไม่ไหวนะครับอืมโอเคเห็นไหมถ้าไปก็ตายครับตายปุ๊บก็จบแพ้เลย <laughs> เห็นไหมถอยมาก่อนนะอย่างน้อยเราไม่ไปแจกเขานะ เดี๋ยวมันไม่ได้นะครับผมไม่ได้อุ้ยเมื่อพายุมันไอ้นี่นะด่านนี้ด่านนี้มันพายุเกลียดมากโอเคมายาโรโมโด <laughs> นะไอ้มาติดสันด้วยนะเห็นไหมจังหวะนะครับพลิกเกมได้นะครับผมเออเอาละเว้ยเดินเกมแล้วหูพายุมานะมาพร้อมพายุแล้วก็แหวกม่านการต่อสู้อืมเอ้ยเกือบได้นะครับขอเลือดก็ไม่ได้นะเห็นไหมจังหวะเราสามารถพลิกโดยการใช้ skill หนึ่งได้อยู่นะครับผมเมื่อกี้คือแบบโดนกันหมดเลยนะ อืมโอเค อ่าติด boost พอดีเออเนี่ยพยายามดักนะพยายามเขาเรียกว่าตีให้มันโดนเราเบานะครับผมเรียบร้อยอะแชงอูแต่เบามากนะอืมผมไม่กลัวนะครับแชงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะดอทแม่นๆหน่อยสวัสดีครับคู่ปรับเฮ้อชายผู้อ่อนแอที่สุดมาแล้วนะหูแต้ม แปดพัน เลยไหมเล่นแถวสองแต้มจะประมาณนี้ทุกคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบ gameplay ต่อไปกันเลยครับ Gameplay ที่สองนะครับผมตอนนี้เรามีเอสเน็กด้วยนะถือว่าเล่นง่ายมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู step การเล่นกันนะในดึงธงแรกไปนะครับฝั่งนู้นก็มีคนไม่อ่านไลน์กลุ่มเช่นเคยนะฮะมาจากไหนไม่รู้ <laughs> นะครับสงสัยมาทำเหรียญสีหรือเปล่าเออทำฉายาหรือเปล่ายาโรโมโดมาก่อนนะครับผมเพราะเราระวังแชงนะโดนตัดเลือดอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับย่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย่นเยอะย่นเยอะ ในแหวกม่านไปทีนึงนี่เห็นไหมเอสเน็กมาช่วยเรานะครับผมเห็นไหมมีสองตัวที่บอกเลยแชงเอาไม่ลงแชงเอาไม่ลงเราเถื่อนนะครับเราเถื่อนแต่ว่าแชงมันจะเด้งเลือดจากเอสเน็กกันเลยเนี่ยผมพยายามตีสองจังหวะคุณสังเกตไหมนี่ครับผมเป็นเทคนิคอะเทคนิค หนวดขาวเนี่ยไม่ค่อยตีสองจังหวะกันนะอืมอ่าไม่มีฮาคิอย่างนี้ก็สวยเด้ตีหลอกไปทีหนึ่งอืมอะไรเทวาอาสันเหรอเฮ้ยติดสันเลยสายย่อ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหแม่งติดไอ้นี่ฮะ ติดพยาบาลอยู่นะจังหวะนี้อืมเออนี่ตีสองจังหวะให้เราโดน damage ให้น้อยที่สุดนะครับผมเพราะว่าเกรดมันเยอะแล้วมันลด damage เยอะนะจังหวะนี้ อืม skill หนึ่งจะมาแล้วนะครับขอใจเย็นโรเจอร์มันน่าจะวิ่งขึ้นนั่นไงว่าแล้วแหวกหญ้าอากาศออกมาอืมโอ้ยไม่ตายนะเพราะเรา debuff เขานะอืมสวยเลยนะเรียบร้อยนะเอสเอมา support แล้วก็ยาโรโมโดไปทีนึงเห็นไหมอืมโหใครว่ามันเล่นไม่ได้วะใครว่ามันเล่นไม่ได้นี่นี่ผมตุ๊ดเลยนะผมตุ๊ดผมอยู่ข้างหลังนะอยู่หลังหินเลยเนอะใครว่าตุ๊ดก็ว่าไปเลยนะเออยิงมันเออนั่นแหละอืมเดี๋ยวผมไปเติมเกตก่อนนะวันๆแม่งติดพยาบาลตลอดไม่รู้เป็นไรนะอืมนะครับพยาบาลสวยนะถุยนะครับผมอืมโอเคเติมเกตก่อนนะเป็นเขาเรียกว่า step เรานะครับทำตัวให้มีประโยชน์เออเอสเอไปเลยนะไว้ใจได้นะครับผม โอเคนะมีเอสเอตัวหนึ่งจบเลยนะให้เขาไปวิ่งกันธงเอานะยาโรโมโดไปทีหนึ่งโอเค เอาแล้วเว้ย แต่เหลือนาทีหนึ่งไม่มั่นใจนะถ้าโรเจอร์วิ่งมาก็น่าจะเหนื่อยอยู่ <laughs> โอเคผมอ่าธงล่างยังไงนะครับผมในติดสั่นเลยน้องรู้เดาทางออกโอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ติดว่ะไม่ติดว่ะ อืมอันแน่อุ้ยโดนด้วยเว้ยเฮ้ยอืมโอ้โหเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะอย่างงี้เนี่ยครับผมได้ skill ฮะอืมทันไหมวะเอามันออกธงทันไหมไม่ทันนะครับผมมันถึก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 นะจริงต้องน่าน่าใช้หลังจากที่มันยึดนะ อืมล้มทมินเลยโรเจอร์ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องอืมน่าปาดเบานะเราไม่ติดตันนะครับผมไปไหนโรเจอร์เอ้ยหลุด frame ดึงเลยนะจ๊ะเอ้ยโรเจอร์มันไม่ยอมกันธงนะมันมันมันหนีออกไปเลยนะครับผมโอเคยึดสมินเรียบร้อยวัยรุ่นวัยรุ่นดูไบนะจ๊ะเฮ้ยโอ้โหโดนโจรมุมตึกว่ะน้อง <laughs> ใครเนี่ยโอ้โหทุเรศนะฮะโจรมุมตึกเรา skill พวกนี้มันทุเรศจริงนะ <laughs> โอเคเขาได้ถ้าถ้าเราไม่เสียนะครับผมเราน่าจะชนะนะตอนนี้ มาดึงกลางทำไมเรียบร้อยโอ้แต้ม เจ็ดพัน ครับหนวดขาวถือว่าเล่นได้นะแต่ว่าที่บอกเล่นเป็นโล่ support นะครับผมโอเคเดี๋ยวไป gameplay สุดท้ายกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ Gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมก็เพื่อนๆครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมถึง สามหมื่น sub กันเลยทีเดียวนะฮะก็อยากดูตัวละครไลน์คอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็อยากถึง สามหมื่น sub ไวๆนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับมาละจ้ามาถึงกดอ่าฮ่าอีกแล้วนะครับผมคือมันไม่ใช่ขำใช่ไหมอืมอะไรวะอะไรวะใครมาวะ เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจนะอยู่ดีก็โผล่มาได้เลยได้เลยอืมอะไรวัยรุ่นโอ้ยมันกันทันนะครับผมมันกันทันโหตีแรงตีแรงโอ้โหโดนใบโดนใบไม่เป็นไร skill เราถ้าเราโดนยิ่งตี skill เรายิ่งมานะฮะ skill เราหนึ่งยิ่งมานะครับผมโอเคสวยดอทเมนขอเลือดไปเทนึงน้องอืมนี่ติดสันเลยเจ็ดเทพรู้จักว่าอืมแต่เลือดเราน้อยไงไม่รู้นะต้องเลือดมากกว่าห้าสิบนะครับผมเลือดเราน้อยไม่ได้นะอืมแล้วก็ยาโรโมโดไปเทนึงอ่าติดสันไปน้องอืมผมโดนใบตลอดเลยว่ะอ่าโดน <laughs> ติดสันอีกเออ skill ไม่มีนะติดใบตลอดเลยนะเลือดกลับมาอยู่นะอืมไม่ไงอ๋อโรคุโอกันเนี่ยผมตีเขาไม่เข้านะครับผมเขาโหดเขาโหดอืมดอทเมนเอาไว้ทีนี่มันเอาธงกับเรายากนะมันเอาธงกับเรายากน้องยาโรโมโดไปทีหนึ่งเออนะครับโอ้แม่งเจอแต่รุจิแล้วว่ะอืมฝั่งนู้นเขามีโรเจอร์เหมือนกันนะระวังนะครับผม โอเคโอ้น่าจะเสียธงนั้นนะคือเราเนี่ยเล่นแถวสองไปนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะ ติดตัดเลือดแล้วน้องได้ขาวโดนไปก่อนเออได้รุเจโอ้โหแรงแรงอืมแรงน้องอุ้ยมันมันหลุดพ้นมาได้นะอืมโอเคโดนห้าธงนะสู้กับพี่นี่โดนห้าธงยาวๆนะน้องโอเคอ้าวเฮ้ยชนะเลยหรือเปล่าโอ้โหเหมือนจะชนะนะเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงเจอรุจิหนึ่งหนึ่งก็ไหวได้นะครับผมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ